สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมาล่ำมาร้อยครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมา ฉีดฮอร์โมนแปลงเพศแตงที่ผมปลูกไว้แปลงหนึ่งครับ <laughs> เป็นแตงที่ผมเอามาจากกาฬสินธุ์นั่นแหละครับ ผม <laughs> นี่ครับ กะเปลี่ยนฮอร์โมนแปลงเพศ <laughs> บอกยี่ห้อได้บ่ครับ <laughs> เอาว่าเป็นหยังนะครับ ผมใส่ดักจีสามครับ เป็นฮอร์โมนแปลงเพศ ในเทือนี้ครับ ผม อัน มันก็ใส่ดีอยู่ครับ ผมก็เห็นเพิ่น อันใส่หลายอยู่ตั้งแต่ผม อันปลูกอยู่ทั้งกาฬสินธุ์กับใส่ตัวนี้แหละครับ <laughs> มันเป็นหยังดอกบอกได้อยู่ดอกคือ <laughs> ผมจะใส่ อยู่ประมาณ ตามปริมาณที่เพิ่นบ่งบอกฉลากให้ใส่กะอยู่ที่ อันน้ำ ยี่สิบลิตรครับ ใส่อันนี้สิบถึงยี่สิบซีซีครับผมผมต้องการให้มัน แน่นอนผมก็เอาไส้ลิงครับ <laughs> มา มาดูดเอาครับ ผมกะ เอาเทใส่ฝาก่อนครับแล้วก็ดูดครับ อันนี้กะ นี่ครับ พี่น้องจะเห็น ประมาณสิบครับผมเพราะว่าเขาฉีดไปเรื่อยๆครับ อัน วิธีการฉีด พวกฮอร์โมนนี่หยังก็แล้วแต่ครับที่เป็นน้ำนี่เขาเอาค่าต่ำสุดไว้ก่อนครับแล้วเขาฉีดไปแล้วเขาเบิ่งปริมาณ ยาหรือว่าปริมาณฮอร์โมนที่เขาฉีดไปต่ำสุดเบิ่งปฏิกิริยาแตงหรือพืชผักเขาครับ ว่าเขาฉีดไปแล้วค่าต่ำสุดมันเป็นยังไง ถามว่ามันบ่ดีขึ้นหรือจังใดเขาก็จังเพิ่มขึ้นไปครับจนไปฮอด เป็นค่าสูงสุดที่เพิ่นระบุครับผมอันนี้ผมก็ จะใส่สิบครับ สิบกว่านิดๆสิบเอ็ดสิบสองครับ อ่าครับ ถังนี้ก็ ยี่สิบลิตรครับผม เอา จริงๆถังนี้ก็บ่ฮอดยี่สิบลิตร อันเป๊ะๆหรอกครับมันถังสิบหกลิตรสิบหกลิตรมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมใส่เต็มเลยครับมันก็จะประมาณสิบแปดลิตรครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาไปฉีดครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งก่อนครับว่าแตงผมเป็นยังไงแล้วเป็นหยังจังฉีดครับแปลงเพศนี่ครับผมแตงหน่วยใหญ่ๆนั่นก็จะเป็นรุ่นแรกครับ หลังต่อมานั่นก็จะเป็น รุ่นสองรุ่นสาม ไล่ๆกันมากครับ รุ่นแรกนี่จะดอกตัวผู้หลายครับ จะบ่ติดหน่วยติดลูกหลายครับเพราะว่า ผมฉีดฮอร์โมนแปลงเพศว่าท่านครับ <laughs> ผมสั่ง ฮอร์โมนแปลงเพศ <laughs> ในอัน อินเทอร์เน็ตเพิ่นแล้วบาดนี้ผมเอาที่อยู่ ให้ผิดครับ <laughs> เพิ่นไปส่งหม่องนึงครับไปส่งบ้านพักอยู่ทางขอนแก่นผมบ่อยู่สารคามกลัวสิได้ฉีดครับ <laughs> แทนที่สิได้ฉีดเร็วๆ โอ้ย มันก็เลย เป็นดอกตัวผู้หลายครับพี่น้องจะเห็นว่า ตัวแรกๆที่เห็นเงาๆครับ จะเป็นดอกตัวผู้หลายครับที่มันหล่นอยู่ แต่ว่า รุ่นหลังๆมานี่ครับ เห็นไหมครับที่จูตรงคอ ที่มันจะเป็น ตาดอกออกมานี่มันจะเป็น อัน ดอกโตเมียหลายแล้วครับ จะติดลูกหลายแล้วครับผมเพราะว่า ผมได้ ฮอร์โมนแปลงเพศมาฉีดแล้ว <laughs> เอา เดี๋ยวมื้อนี้ก็ สิฉีด รุ่นต่อๆไปครับ อัน ฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ยผมจะฉีด สามมือครับสามมือหรือสี่มือประมาณนี้ครับ เพราะว่านี่ครับพี่น้อง จะเบิ่งตรงคอนี่ครับ ตรงคอนี่ ตรงนี้นี่เขายังโมโหอยู่ครับว่ามันจะเป็นเพศหยังครับนี่ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็จะฉีดไปให้คอพวกนี้ นะครับที่กำลังเป็นดอก นะครับ แปลงเพศออกมาครับให้มันเป็นเพศ ให้มันเป็นเป็นดอกตัวเมียครับแบบนี้ครับลูกมันจะออกตรง ตรงมอง ก้านใบนั่นแหละครับ กะเขาจะฉีดไปเรื่อยๆครับ กะบ่ามือฉีด สามถึงห้ามือครับผมโดยปกติแล้วอันซุ่มที่ อันซุ่มที่เขาฉีดไปแล้วนี่ กะเพิ่นก็จะเป็น จะเป็นดอกตัวเมียไปแล้วครับนั่นครับ เห็นไหมครับจะเป็น เป็นลูกแล้วครับน้อยๆบาดนี้ซุ่มมัน ที่ออกมาใหม่นี่ครับตาดอกที่ออกมาใหม่นี่เขาก็ต้องฉีดครับผม เพราะว่าหนาฝนนี่เขาต้องฉีดแปลงเพศครับ บ่คือหนาหนาหนาวครับผม บ่คือหนาที่พวกอันเขากำลังสิเกี่ยวนั่นครับ อันนั้นจะ บ่ต้องฉีดฮอฮอร์โมนแปลงเพศดูก็ได้ครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาฉีดแปลงเพศมักแตงครับผม ผมขยับมาฟังทั้งนี้ครับ ว่าลมมันพัดไปทั้งฝุ่นครับผม <laughs> เลยจะได้มันยืนตรงนี้แล้วก็ฉีดถอยหลังไปครับ <laughs> หลังจากที่เขา เอา ฮอร์โมนแปลงเพศลงไปแล้วนี่หรือว่าเขาสิฉีดยาฉีดอิหยังก็แล้วแต่ครับ ฉีด นั่นฉีดนี่ฉีดผักฉีดมี <laughs> เขาก็ต้อง เอามาคนให้มันเข้ากันก่อนครับ ผมคนใส่นี่เลย <laughs> มันจะง่ายครับ ไม่ต้องเทสองรอบสามรอบครับ เอา โอเคครับ ลงมือเลยล่ะบาดนี้ ปักกันนี้ไว้ก่อน ประโยชน์ของการฉีดแปลงเพศก็คือ มันจะไปปรับ ระดับของเซลล์ครับ เฮ็ดให้ตาตาดอกที่กำลังจะจะเกิดครับอยู่หมอง อยู่หมองนี่ครับอยู่หมองเงาใบนี่ครับ จากที่ว่ามันจะเป็น ดอกตัวผู้ครับ มันก็จะปรับเซลล์ปรับหยังให้มันเป็นดอกตัวเมียครับผม อ่ะ รายการแล้วครับ วันนี้ก่อน เดี๋ยว เอาไปฉีดกันครับผม <laughs> ลมพัดไปพุ่นครับเดี๋ยวสูดเข้าไปนี่แล้วผมสินะเนี่ย <laughs> โอ้ หนักเลยครับ เพราะว่า น้ำ น้ำหนึ่งลิตร ก็คือหนึ่งกิโลละครับ ความหนาแน่นของน้ำ <laughs> หนึ่งต่อหนึ่งครับ น้ำหนึ่งลิตรก็คือ <laughs> ก็คือน้ำหนึ่งกิโลครับ โอ้ถอดตัวนี้ไว้ก่อน มา ฉีดกันครับเฮ้า ทำกันครับ นี่ครับ เขาจะเน้น เขาจะเน้นตรง ตรงยอดที่สูงไปแล้วครับ เพราะว่า เพราะว่าไอ้ตำๆนะเขาเป็นดอกไปแล้วครับผมแล้วก็ผมก็ฉีดไปแล้วครับ ค่อยๆฉีดไปครับผม แตงนาฝนนี่ จำเป็นต้องฉีด แปลงเพศหลายกว่านาอื่นๆครับ เพราะว่านาฝน มักจะเป็นดอกตัวผู้หลายครับ กำลังเป็นหมากง่ายครับพี่น้อง ไปทั้งนั้นนี่เขาฉีดไปยังทีครับ เดี๋ยวล่มกับพัดไปครับเดี๋ยวเขาก็จังไปล้ำไปฉีดล้ำทั้งนั้นอีกรอบนึง ผมฉีดว่าท่านแต่ตอนแรกครับ <laughs> ยา ฮอร์โมนผม ฮอร์โมนแปลงเพศผม ตั้งไปผิดที่ <laughs> ตั้งแต่ที่มันอยู่ๆเงาๆนะครับ ก็เลยเป็น ดอกตัวผู้หลายกว่าครับผม พลาดไปหน่อย <laughs> โอ้ลมพัดไปดีขนาดครับ โอ้นี่หนอนครับพี่น้อง หนอนม้วนใบครับ ผมจะไปฉีดขาแมลงครับ ว่าเป็นหมากแล้ว ผมจะพวกหนอนพวกหยังผมก็จะ หาเก็บเอาครับเก็บขาเอา พวกถ้าจะฉีดหนอนก็ อิมาเมกตินเบนโซเอตครับ ง่ายๆครับผมแต่ผมไม่ฉีดครับ ฉีดแต่พวกแปลงเพศกับฮอร์โมนครับ แต่ผมปลูกแตงใหม่ๆตั้งแต่เฮียนปลูกตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยครับพอพอ จะบ่มีหรอกครับ ฉีดแปลงเป็นฮอร์โมนแปลงเพศจังซี่ครับผม แต่ก่อน ก็มีแต่ฮอร์โมนมันเป็นดอกแล้วก็ เอามาฉีดให้มันดกครับ ให้มันจับมีแต่จังสั้นครับ แต่กูมือนี่มันก็ต้องฉีด แปลงเพศครับผมเพื่อจะว่า สภาพอากาศมันบ่คือเก่าครับพี่น้องมันเปลี่ยนแปลงไป อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ตัว ปรับสภาพอากาศน้ำเลยครับจริงๆมันจะมีตัวปรับสภาพอากาศน้ำ กะ ปลูกกินซื้อๆครับปลูกแปลงเดียว เอาเท่าที่ได้ครับผม กะ กะมีหลายก็เอาไปขาย <laughs> กะแรงจักเล็กจักน้อยเอาค่านั่นค่านี่ขึ้นครับ กะ การฉีดแปลงเพศแตงก็จำเป็นครับ แตงที่มัน อัน แตกมองนี่ครับมองดอกนี่ครับแต่ละขอแต่ละขอแต่มองอันนี้นี่ มันก็จะออก จะออกกันดอกแบบนี้ครับนี่ครับ ออกดอกแบบนี้ครับ อันเขาจะฉีดสามถึงห้ามือครับแล้วแต่ไผสะดวกครับผมประมาณนี้ ผมก็จะฉีดอยู่สามมือถึงสี่มือครับ ประมาณนี้ล่ะ ตั้งเทื่อผมติดหยังกับ ก็เป็นห้ามือประมาณนั้นครับ ก็ใส่ ประมาณ สิบซีซีครับต่อน้ำ ยี่สิบลิตรหรือสิบห้าสิบหกลิตรก็ว่าไปครับ ถังหนึ่งเพราะว่า ถ้าเขาฉีดไปแล้วนี่ครับอันที่มันเป็น อันที่มันเป็นเป็นตาดอกอยู่หมองคอนี่ครับ เขาฉีดไปแล้ว มันก็จะเปลี่ยนสภาพเซลล์จากดอกตัวผู้ให้เป็นดอกตัวเมียครับ อันบาดนี้อันแตงเขาก็ยืดขึ้นไปกันว่าเถามันเถามันอันที่เขาบ่ทันได้ฉีดนี่ มันก็จะแตกยอดดอกแตกตาออกอย่างที่ครับตาดอกที่เขาก็จำเป็นต้องฉีดครับเพราะว่าเถาแตงเขาสิเน่าไปเรื่อยๆ เขาก็ต้องฉีดฉีดไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับคือประโยชน์กับความจำเป็นครับ ในการฉีดแฝงเพศแตงครับ <laughs> บ่สั่นมันก็สิว่า เป็นหมากหลายครับ สิมีแต่ดอกตัวผู้ เนื้อปังเดียวครับ ปลูกก็หลายครับ เอามาทดลองปลูกเบิ่ง แต่ก็แต่ผลนาก็ใจอยู่ครับ สำหรับการทดลองปลูกเทื่อแรกครับ เดี๋ยว ปีต่อๆไปผมจะเอามาปลูกหลายกว่านี้ครับ เจ๊ต่างแต่หมามาผ่านครับหมามาผ่าน เพื่อแต่งผม ตั้งสองรอบ กายผมก็ขาดเลยครับจากฝั่งนี้ทะลุไปฝั่งนั้นโอ้ยจากหมาไปครับ <laughs> ผมเหมือนขนาดเลยครับ แตงผมกำลังเป็นหมากน้อยๆ กำลังเป็นดอกโอ้ยยังสวยครับ สี่ต้นครับ ขาดไปเหมือนเลย ตอนแรกก็ไต่ไปสุดแปลงครับ ไต่บ่พอว่านี่เทื่อนี่ มาผ่านเนี่ยมันหักมันขาดอู้ ปวดหมา เอาจะเสร็จแล้วครับ <laughs> ไปหันหน่อยเดียวก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าแปลงเดียวเองครับ <laughs> บริยากบริซ่าครับวันนี้กับบดดีอยู่ครับ อีสานสมปีมาแล้วมาร้อยครับ พาพี่น้องมาฉีด แปลงเพศแตงครับ แตงกวาเป็นแตงกวาขาว แตงกวาขาวครับ ที่ผมมาจากบ้านผมนั่งกาฬสินธุ์นั่นแหละครับ <laughs> เอามาปลูกข้างสารคาม ครับ ฉีดให้เพื่อหยังกับเพื่อให้ ดอกตัวผู้ครับ นิ้วดอกที่จะออกมาครับตาดอกที่จะออกมา ให้มันเป็นดอกตัวเมียหลายๆครับ เพื่อที่จะได้ เป็นลูกเป็นหมากเป็นแตงนั่นเองครับผม เป็น สำหรับแตงกวาที่ปลูกนาฝนเนี่ยก็จำเป็นพอสมควรครับผม เอา เดี๋ยว ลาพี่ลาน้องไปสำนีก่อนครับ เดี๋ยวบาทได้เก็บได้หยัง เอาจังมาพอกันอีกที่หนึ่งครับผม <laughs> สวัสดีครับ อู้เป็นไงครับ ประเทศ ปัดยอดนะครับ แปะในห้องนี้ก็จะเป็น นี่ครับ